สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game memory นะครับผม แล้ววันนี้ครับผมกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับ <laughs> จะบอกว่า ผมเนี่ยแบบ คือจริงๆแล้วผมก็เดาๆไว้แล้วแหละ แต่ว่า อันนี้เองนะไม่รู้เอง ผมเลยแบบว่านะ ไปนั่งฟาร์มเว้ยที่ farmland อ่ะ โหเป็นชั่วโมงเลย ไม่ได้อะไรเลยครับ แล้วก็แบบทนไม่ไหวแล้วอะเลยมานั่งอ่านตรงนี้ครับ นี่ครับผมหลังจาก โบนัสตรงโบนัสใช่ไหม เลื่อนลงมาหลังจากไอ้6คนเนี่ย มันมีเขียนอยู่ตรงนี้ เขียนอยู่ตรงนี้เลย โอ้โห เนี่ยก็คือเลเวลสูงสุดของ การเล่นแร่แปรธาตุคือ60แล้วบอกว่า เนี่ย ไปถึงเลเวล60ได้เร็วที่สุด มีวิธีนี้ ก็คือทำไอ้ภารกิจนี้ก่อน นี่เลยภารกิจอันแรกเลยครับ โอ้โห ผมก็แบบ เยี่ยม เยี่ยมไปเลย ก็นั่นแหละไป ทำภารกิจนี้ก่อน Serious Man ครับไป ผมไม่ได้อ่านด้วยว่า Serious Man มันต้องการอะไรเป็นยังไงนะ มาหากันเอง ในนี้เลยในไลฟ์นี่แหละ แล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ย เขาอยู่ไหนแล้วเนี่ย อยู่ทางออกเหรอ อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ทางออกเหรอ ตัวตรงทางออกไหม Lonely Castle or Courtyard ครับ อยู่ตรงทางออกนั่นแหละ ผมก็เยี่ยมไปเลย อะชึบ มันก็คือเป็น quest ที่ เราจบกันไปครั้งที่แล้วนะต่อกัน โหโคตรไกล เดี๋ยวก่อนนะ ผมวาร์ปมาได้ใช่ไหมเนี่ย ชัดเลย โอ้โห เยี่ยมมากครับ ผมวาร์ปได้แท้ๆดันวิ่ง ถึงแล้วเนี่ย โอ้ นี่ ไอหมอนี่มึง หรือว่าอีกคนนี้ เดี๋ยวก่อนนะ Serious Serious เขาบอกว่า Serious Guy Serious Guy กับ Young Man ก็มีอะไรที่บารูคีไม่รู้ แต่หมอนี่แหละ Serious Guy ครับ I'm not used to kind of of lumber เหรอ Yeah get a tree around here ฮะ I'm here to do some repair on the castle but I got Work and then got nothing built in ก็คือครับผมเขาใช้ไม้ของที่นี่ไม่เป็นพูดง่ายๆแล้วเขาอยากให้เราไปเอาไม้ที่บาลูคีเออนี่เลย โอเคปะ ไม้ที่บาลูโอคี เนี่ย เนี่ย คือเรามาซื้อไม้เหรอเนี่ย อ่ะฮะขอบใจ เออ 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 อ่ะฮะ อ่า อ่าฮะ ก็คือตอนที่เรามาขอให้เขาช่วยเราบอกว่าเรา กำลังหาของไปซ่อมเมืองครับเออเขาเลยบอกว่า ต้องช่วยแล้วแหละอย่างเงี้ยอืมฮึ เออก็นั่นแหละมาหาได้เสมอครับ ถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องซ่อมเมืองนะ เป็นคนดีจริงๆครับอืมฮึ นายโตมาในหมู่บ้านที่ดีนะอืม อือฮึ อืม เอลโดก็ขอโทษขอโพยครับผมที่พาเธอมาสักไกลขนาดนี้แต่น้องบอกว่าโอ้ดีใจมากเลยที่ได้มาเออ อ่ะฮะ See it อ่ะฮะ I'm glad you like โอเคไป I guess so definitely unless โอเค ไปเอาไม้กลับกัน แค่นี้เองอ่ะไม่มีอะไรเลยครับ อืม อืม อือฮึ Pull me by the hand อ่าฮะ ก็ประมาณว่าน้องมาอยู่ที่นี่ไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีพวกเราประมาณนั้นครับ อืม เดี๋ยวก่อนนะ ไปแล้วเชียวเออ อืม อืมฮึ ไม้หรือ ไม่ใช่ นี่เหรอ อืม ไป เอาไม้ไป อือฮึ อือฮึ อ่ะ เยี่ยมยอด มา เรียบร้อยครับอ่าฮะ book that teach valuable good just happen to find during the โอเค อ่าฮะ I try like โอเคเออถูกต้องนะ การเดินทางนี่ต้องเดินทางแบบอย่าเอาของหนักๆไปด้วยครับเออเดินทางต้องเบาๆไว้ อืม ไปเสร็จแล้วครับ เราก็จะกลับมาทำมันกัน จากที่เขาไอ้นี่มานะ เดี๋ยว เดี๋ยวเลย เอ๊ะ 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 <laughs> มันคืออะไรนะ Spirit อ่าฮะ Spirit Sight Spirit Sight มันอยู่ไหนนั่นเนี่ย อ๋อเจอแล้ว Spirit Sight ผมต้องทำเยอะไหมเนี่ย สองเหรอ โห นี่มันเยอะเลยอ่ะ ปึ๊บ เรียบร้อย มาสัก เอ้า Farmland ผมว่าไม่น่าใช่แหละ เพราะผมเก็บไปตั้งเยอะมากเลยนะ ถึงแม้จะไม่ได้ทำช่วงหลังๆนี้มาก็เถอะ ไม่น่าใช่แหละ เขาน่าจะบังคับให้ผมใช้แค่นี้อ่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้ว เลเวล 20 ว่าแล้วเชียวมันเร็วก็เพราะอย่างนี้นี่เองครับ เลเวล 20 ครับ โอเคมา หลังจากที่ทำนั้นเสร็จแล้ว craft Explorer Choose with leaf effect นี่ใช่นะ ที่แบบว่า ทำให้ไอ้นี่ครับ ทำให้เรา วิ่งบนไอ้นี่ได้อ่ะ เอฟเฟกต์เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ Spirit Sight Leaf Effect เหรอ ไม่น่าใช่อันนี้มั้ง อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะ มันน่าจะเป็นอันนี้นะเนี่ย ปึ๊บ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  แล้วไอ้ leaf effect A B โอ้ย กดผิดอีก โถ B A เยี่ยม Leaf Guy โอเค ก็น่าจะเป็นอันนี้นะ เออ หลังจากนั้นทำเสร็จแล้ว แล้วเขาว่าไงต่ออ่าฮะ อ่าฮะ request farmland young boy กดผิด อือหือไป farmland young boy เดี๋ยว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  young boy ไม่ใช่นี่ young girl ไม่ใช่ดิไม่น่าใช่ girl woman เมื่อกี้ woman เออ อือหือ เห็ดไม่เอา ค่อยว่ากันไอเห็ดเนี่ย เปิดเชิบ เนี่ย ไม่น่ามีอ่ะ ไม่น่าใช่ อยู่แห่งหนใดโอ้โหวิ่งกันยาวเลยเนี่ย อ๋อเจอมอนเอิร์ธ อ๋อ ผมวิ่งมาผิดทางแล้วแหละ ผมว่าน่าจะเป็นที่นี่ซะมากกว่า ตรงนี้น่าจะเร็วกว่า หรือว่าเมื่อกี้ถึงแล้วก็ไม่รู้ นี่ยังบอยครับ อือหือ Boy, I heard that there were some really big and pretty butterfly around here. อือ หา butterfly เหรอ farmland with a big with the nest big nest reward โอ้เออผมต้องใช้อันนี้เลยนี่มา เมื่อกี้ farmland ใช่ไหม Butterfly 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 เหรอ อืม ว้าว อ้าว อ้าว ตลกและมีสองทาง โอเค งมโข่งซะนานเลยอ่ะแบบ เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ไม่มีให้กดลงด้วยนี่ อ้าว แต่มันก็ลงมาอยู่แล้วปะ นี่ไหม ชึบ เรียบร้อย อืม อืม เดี๋ยว แล้วไอ้ตัวเมื่อกี้ไปยังไงเนี่ย จะตบมันยังไงอ่ะ อ้าว อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองครับ อืม อืม อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อย่างนี้มันคือมันสปอนเลยเหรอ ชึบ Summer Princess ครับ ครับ ไม่เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ทำได้แล้ว กลับเลยดีไหมเนี่ย ไปเล่นในนั้นต่อได้แล้วอ่ะ แล้วยังไงเนี่ย ลงยังไงเนี่ย คือไอ้ตัวนั้นน่ะ ไอ้ข้างล่างเนี่ย แต่ช่างมัน ช่างมัน ไม่มีอะไร กลับ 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 อืม เฮ้ย ทำได้แล้ว เออ บ้าจริง โอ้ สุดๆไปเลย เดี๋ยวก่อน อะไรอ่ะ อืม เดี๋ยวก่อนเลเวล35 Crown Crystal เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเลย อืม แล้วผมทำอะไรอยู่ อืม อืม อ่ะ เอาไป อ่าฮะอ่าฮะ ก็ อ๋อเออผมก็เอ๊ะเดี๋ยวก่อนก็จับมาแล้วไง อืม เรียบร้อยได้มาแล้วโอเค Rock เหรอ sorry but before if you want more I can trade rock for the butterfly rock เดี๋ยวก่อน อืม โหสุดๆเยี่ยมไปเลย อืมยังไงก็จะกลับมาที่นี่กัน ยังคาไว้อยู่เลย เรียบร้อยเสร็จแล้วครับอืม อือหือ เป็นไงมั่งฮะ was working on a concept for our dessert ฮะ I'm afraid I'm familiar with how โอเค สรุปก็คือมีปัญหาการทำนั่นแหละนะ ก็คือไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนขนมนะ อืม ฟรุตทาร์อ่ะฮะ อือหือ อ่าฮะ อือหือ โอเคอ่าฮะ sort of like a recipe all that left is to make it อือหือ อ่าฮะ ดาวเหรอ now that so is I'm await your success ครับ ก็คือได้มาได้ของทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดแล้วเนาะเหลือแต่ทำเท่านั้นครับ อืม อือหือ <coughs> No it's okay อือหือ I'm sure you will make เรียบร้อยซูเซ็ตไม่เคยทำแต่เคยกินอย่างเดียว <coughs> อืม อืม ไลซ่าบอกว่า เออ ฉันเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุนะไม่ใช่คนทำขนมครับ แล้วก็กลับมาที่คลาเดีย ครับ อืม ลุยเลยครับคลาเดียครับ เธอทำได้ครับ อืมฮึ อืม อะไรจะขอให้ตำรวจช่วยแล้วแบบ ไลซ่าเอ้ยไม่ใช่ซูเซนบอกไม่เอาเหรอ อ่าฮะโอเคยังไงเธอกลับมานี่ก่อน มันไม่มีอะไรเลยครับผมแค่ตรงนี้เราต้องทำขนมนะเออแล้วนอกนั้นก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยซึ่งเกี่ยวข้องกับ CL ก็น่าจะเอามาให้ CL กับ น้อง เลลิกินมั้ง อ่าฮะ I could love to share your dessert อ่าด้านไงเออนั่นแหละ เราจะทำเสร็จแล้วก็จะไปให้อีกสองคนด้วยนะเพราะอีกสองคนช่วยเราไว้ ไม่มีอีกสองคนนั้นก็คงทำขนมนี้ไม่ได้ประมาณนั้นโอเค ไปลุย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  อือฮึ Kitchen You can now synthesize the plant plantar need to make fallen temptation อืม ก็ครับ อืม ทำไมมันยังแหลกอยู่เลยวะ 30อันเดียวเนี่ย เรียบร้อย32เลยทีเดียว อ้าว แล้วทำอะไรอีก Fallen Tar เอ้ย Fallen Temptation ไม่ Fallen อ้าว เลเวล30เหมือนกันโอเค Plain Tar แล้วอะไรอีกหูเพียบ Official Fruit แบบโคตรเยอะ เหมาะเลยครับเดี๋ยวมาทำอันนี้กันรัวๆนี่คือเลเวล60กันอย่างเร็ว เรียบร้อยเสร็จแล้วอะ ไป อือฮะ ไปใช้ได้กลับไปที่เอลซ่าอองกันดีกว่า เห็นแล้วปวดหัวเลย เอ้ยอยู่ไหนเนี่ย อืม นี่ก็ไม่มีอะไรหรอกแค่มากิน เค้กกันเฉยแล้วก็ลอยแล้วก็จบ อืม อือหือ ก็ขอบใจกันเนาะที่ชวนมากินนะ อืม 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 อืมฮึ without โอเค อ่า เรียบร้อย เขมือบซะ ยำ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 รอยโกด อือหือ อือหือ สองคนสุดยอดจริงครับ อือหือ ก็นี่ก็บอกว่าคราวนี้เป็นคนทำซะส่วนมากนะ อร่อยจริงครับอือหือ My repayment อ่ะ ครับ With the different โอเค ไม่ต้องแล้ว โอเค อือฮึ อ่ะ recipe เอาขอ recipe แทนครับ อืม อือฮึ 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 อือฮึเออทำไม it might be good for a different kind of synthesize โอเค อือฮึเออครับ เออ ครับ เออ เลือเออเออพูดแบบ เออ ได้ เออในที่สุดก็จบไปอีกอันหนึ่งครับ เห็นแล้วเซ็ง เออ โอเค หมดไปอีกหนึ่งครับ ก็นั่นแหละครับผมทุกคนโหปวดหัวซะปวดหัวซะนานเลย เออเราไว้ค่อยเจอกันอีกทีในคลิปหน้า ก็แล้วกันเนาะผมคิดว่าเขาน่าจะ unlock quest ใหม่มาแล้วป่ะ ไม่ยังมีอีก quest หนึ่งมึง ที่ต้องอยู่ที่นี่ เอ๊ะหรือว่าผมไอ้นี่ไปเอง ผมแป๊กไปเอง ไอ้เนี่ยทำไปแล้ว อันนี้ก็เพิ่งทำนะ Help Friend ก็เพิ่งทำอ๋อเออ หมดแล้วครับ โอเค เหลือทำอันนี้ แล้วก็นี่ผมคงต้องกลับมาที่โบนัสก่อนนะ ทำไอ้โบนัสนี้ก่อน Request Farmland ยังมอย โอ้โห แบบคือมี16ขั้นตอนบ้าไปแล้วอะอะไรเนี่ย โอ้ นี่ไง โอ้โห ได้ทำขวาน เอาเรียบร้อยเลย โอ้โห ขวานอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลุยตรงนี้กันเนาะ ก็เริ่มจากขั้นตอนที่5เนาะเพราะเราได้ผีเสื้อมาแล้วผีเสื้อตัวใหญ่บึ้ม ผมคิดว่ามันน่าจะเอามาจาก monarch butterfly อ่ะผีเสื้อใหญ่ นั่นแหละนะ Unlock mystic by feelings ฮะอะไรวะ ไม่รู้มันคืออะไรครับ ไว้ค่อยมาว่ากันอีกทีเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ